สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณครูกฤษณะงาสารนะครับ ในห้องเรียนสุขศึกษา วันนี้ก็ก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 13 ของการเรียนออนไลน์แล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วทีเดียว และเนื้อหาของเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องของเพศพัฒนา แต่จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นต้องไปติดตามนะครับ และเนื้อหาเนี่ยก็ยังคงต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนเรื่องของความหลากหลายทางเพศด้วย คุณสังเกตว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียนในของสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเรียนวันนี้เสร็จแล้วลองไปทบทวนเนื้อหาในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพื่อความเข้าใจในเพศพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอวันนี้พร้อมกันเลยครับ
และเรื่องสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เพศพัฒนา เราจะพูดถึงการลวนลามทางเพศ การคุกคามทางเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากพฤติกรรมลักษณะทางเพศที่ไม่พึงประสงค์ ฉะนั้นวันนี้คุณครูอยากจะชวนพวกเราลองตั้งคำถามดูซิว่า เราเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกคุกคามทางเพศอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งปัจจุบันปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และเป็นปัญหาที่สร้างความกระทบกระเทือนต่อร่างกาย จิตใจของบุคคล และครอบครัวที่ถูกกระทำเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นข่าวของดาราจีนนะครับ แล้วก็ดาราต่างประเทศเนี่ยที่เขาเองก็มีปมเกี่ยวกับเรื่องของการโดนล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นนัยยะของการเป็นผู้กระทำผู้อื่น หรือแม้แต่การเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ ข่าวในประเทศไทยของเราก็มีเช่นกันนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศทั้งในโรงเรียน ในที่สาธารณะนะครับ รวมถึงในสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีการคุกคามทางเพศอยู่นะครับ หลากหลายรูปแบบ นักเรียนลองไป search ข้อมูลลองดูนะครับ ก็จะเจอในเนื้อข่าวที่คุณครูเนี่ยยกตัวอย่างมาให้ หรืออาจจะเจอข่าวที่มีความรุนแรงแล้วก็หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ดังนั้นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ก็หมายถึงการแสดงพฤติกรรมที่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น เกี่ยวกับเรื่องเพศในลักษณะต่างๆ เช่น การใช้สายตา คำพูด ท่าทางที่ส่อเจตนาล่วงเกินทางเพศ การกระทำอนาจาร การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ และการกระทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายครับ โดยที่ผู้กระทำนั้นไม่ยินยอม ส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวของผู้ถูกกระทำ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมครับ โดยยกตัวอย่างลักษณะพฤติกรรมการคุกคามทางเพศที่มักจะพบบนรถโดยสารสาธารณะนะครับ ก็จะมีลักษณะพฤติกรรมการมองใต้กระโปรง มองลงคอเสื้อ ผิวปากแซว พูดจาแทะโลม พูดจาลามกชวนคุยเรื่องเพศ การเบียดเสียดหรือการเอาอวัยวะเนี่ยเข้าไปถูไถเพื่อสำเร็จความใคร่ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลจากคณะวิจัยคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่ได้สะท้อนให้เราเห็นถึงพฤติกรรมการคุกคามทางเพศ ที่เป็นการกระทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกอับอายนะครับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความปลอดภัย และก็กระทบทั้งร่างกายและก็จิตใจ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ ซึ่งก็ตรงกับความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองครับ จากตรงนี้ครับเราสามารถจำแนกประเภทของการล่วงละเมิดทางเพศได้เป็น2กรณีด้วยกัน กรณีแรกเลยครับคือการล่วงละเมิดทางเพศแบบที่ไม่มีการสัมผัส ยกตัวอย่างเช่นครับ การใช้วาจานะครับ การแสดงท่าทางนะครับ หรือในปัจจุบันนี้อาจจะเป็นการล่วงละเมิดโดยใช้ช่องทางการสื่อสาร กรณีที่2ครับ การล่วงละเมิดทางเพศแบบที่มีการสัมผัส ยกตัวอย่างเช่นครับ การนั่ง การเสียดสีร่างกาย การแตะเนื้อต้องตัว การกอด จูบ ลูบคลำ และการมีเพศสัมพันธ์ครับ ซึ่งการคุกคามทางเพศทางวาจานะครับ ก็ครอบคลุมถึงเรื่องการวิจารณ์รูปร่าง การแต่งตัวที่ส่อไปในทางลามก การเล่าเรื่องตลกลามก การพูดถามความสัมพันธ์ทางเพศในที่สาธารณะ การเปลี่ยนหัวข้อเรื่องของงานให้เป็นเรื่องของเพศ หรือการนินทาเรื่องของเพศ ตามตื้อตามจีบ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่สนใจเราแล้ว และก็การกล่าวถึงเรื่องของกลุ่มชายหญิงในทางที่ลามก ดังนั้นครับ ก่อนที่เราจะพูดอะไรนะครับ เราควรที่จะไตร่ตรองสิ่งที่เราจะพูดออกมาเสียก่อน เพราะมิฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะถูกมองว่าเรากำลังคุกคามทางเพศทางวาจาของเขาอยู่ก็ได้ หากสิ่งที่เราพูดนั้นเกิดไปคุกคามทางเพศทางวาจานะครับ ก็จะมีบทลงโทษของการล่วงละเมิดทางเพศ ตรงกับมาตรา 397 ครับ เป็นความผิดกฎหมายอาญานะครับ มีการระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงมาตรา 278 ครับ ฐานกระทำรังแกข่มเหงคุกคาม ทำให้อับอายในที่สาธารณะ หรือส่อในทางละเมิดทางเพศ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ทั้งนี้นะครับ ก็จะต้องร้องทุกข์หรือดำเนินคดีภายใน 3 เดือน นับจากวันเกิดเหตุ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเสียสิทธิทางกฎหมายนะครับ คุณครูเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างบทลงโทษทางกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาให้พวกเราดูกัน เพื่อจะได้เห็นว่าการที่เราแค่พูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถเอาผิดทางกฎหมายได้ นอกจากจะกระทบทางร่างกายและจิตใจแล้ว เรายังจะต้องกระทบเงินในกระเป๋าของเราอีกด้วยนะครับ สำหรับการคุกคามทางเพศโดยการแสดงท่าทางนะครับ ก็จะครอบคลุมถึงเรื่องของการจ้องมองแบบกุ้มกริม การแสดงออกทางสีหน้าแบบเจ้าชู้ แสดงท่าทางที่ส่อถึงเจตนาล่วงเกินทางเพศ มองเรือนร่างอย่างสำรวจตรวจตรานะครับ ติดภาพโป๊สิ่งของหรืออุปกรณ์ลามก เห็นไหมครับนักเรียนแค่เรามีเจตนาที่แสดงพฤติกรรมให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีความปลอดภัย เขารู้สึกอับอายเนี่ยมันก็เป็นการคุกคามทางเพศโดยการแสดงท่าทางได้ ตรงนี้นะครับก็มีโทษของกฎหมายประมวลอาญาด้วย ว่าด้วยเรื่องของมาตรา 397 นะครับ เช่นเดิม และมาตรา 278 คล้ายๆกับการล่วงละเมิดทางเพศแบบวาจานะครับ และการคุกคามทางเพศผ่านช่องทางการสื่อสารนะครับ ก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในยุคสมัยปัจจุบัน เพราะว่าคนเราเนี่ยก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้น และก็ทุกคนเนี่ยก็มักจะมีโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถทำการคุกคามทางเพศได้โดยการคุกคามทางเพศลักษณะนี้นะครับก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการแอบถ่ายภาพ ตัวอย่างเช่นการแอบถ่ายผู้โดยสารคนอื่นนะครับ การถ่ายภาพแบบช้อนใต้กระโปรง หรือการแอบถ่ายหน้าอก การเปิดรูปคลิปลามกอนาจารให้กับคนข้างๆได้เห็นครับ การกระทำตรงนี้นะครับก็มีโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ว่าด้วยเรื่องของการบันทึกภาพหรือคลิป เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของเพศนะครับ การบันทึกภาพหรือคลิปเอาไว้เนี่ยเป็นการกระทำที่แสวงหาซึ่งประโยชน์โดยมิชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ผิดตามมาตรา 280 นะครับ ต้องระวางโทษหนักขึ้น1ใน3ของความผิดนั้น ซึ่งถ้าหากความผิดนั้นนะครับเป็นเรื่องของการอนาจารนะครับ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 278 และมาตรา 279 การอนาจารเด็กอายุไม่ถึง 13 ปีครับสำหรับการคุกคามทางเพศโดยการสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตะเนื้อต้องตัว จับเสื้อผ้า กอด หอม ตีก้น ตีสะโพก การเดินต้อนเข้ามุมนะครับ นั่งใกล้ชิดเกินความจำเป็น หรือใช้บางส่วนของร่างกายสัมผัสกับผู้อื่นอย่างจงใจนะครับ ก็เป็นการคุกคามทางเพศแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นการสัมผัสร่างกาย ตรงนี้นะครับมีโทษที่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญา อย่างเช่นตัวอย่างการลักหลับนะครับ ก็เป็นการกระทำการล่วงเกินทางเพศ ในขณะที่ผู้อื่นเนี่ยนอนหลับไม่มีสตินะครับ เป็นการกระทำอนาจารโดยการใช้กำลังประทุษร้ายต่อร่างกาย โดยที่ผู้อื่นเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ก็ตรงกับมาตรา 278 เรื่องของการอนาจารนะครับ หรือเรื่องของการข่มขืน การกระทำชำเราผู้อื่น โดยปราศจากความยินยอม ด้วยการขู่เข็น การใช้กำลังประทุษร้ายทำให้ผู้อื่นนะครับ ตกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ตรงนี้ตรงกับมาตรา 276 ครับ เรื่องของการกระทำชำเรา ดังนั้นครับ เพื่อป้องกันพฤติกรรมดังกล่าวครับ เราควรเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากการโดนล่วงละเมิดทางเพศ คุณครูนะครับก็ยกตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าที่ 43 เกี่ยวกับการป้องกันนะครับ ที่ควรปฏิบัติ 10 ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของการระมัดระวังตนเองอยู่เสมอ สังเกตบุคคลที่มองนะครับ หรือเข้ามาใกล้แบบผิดปกติ เช่น บนรถโดยสารที่มีการเบียดเสียด หรือเวลาที่เราเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวแล้วมีคนเข้ามาใกล้เราจนเกินไปแบบนี้นะครับ 2 ครับ การที่เราไม่ควรไปไหนคนเดียว โดยเฉพาะในสถานที่เปลี่ยว หรือเวลากลางคืนนะครับ เวลาที่ไปไหนเนี่ยควรมีเพื่อนไปด้วย และสังเกตสิ่งรอบตัวเสมอ 3. อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า เมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาชวนคุย ให้สังเกตสถานการณ์ให้ดีครับ ไม่ควรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจนเกินไป ทางที่ดีนะครับ ไม่ควรเข้าใกล้หรือพูดคุยด้วยถ้าไม่จำเป็น และ 4 ครับ ไม่ควรรับน้ำ อาหาร ของกินทุกชนิดจากคนแปลกหน้ามารับประทานโดยเด็ดขาด 5. หลีกเลี่ยงการอยู่ลำพัง2ต่อ2 และการถูกเนื้อต้องตัวกัน แม้ว่าจะรู้จักคุ้นเคยก็ตามครับ 6 ครับ พกพาสิ่งของที่สามารถเอาไว้ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้ 7. ควรฝึกวิชาศิลปะป้องกันตัว เช่น ยูโด เทควันโด มวย เป็นต้นครับ และ 8 เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่อาจถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ต้องรู้จักควบคุมสติตนเอง ให้สามารถเผชิญต่อปัญหา และหาทางแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบ หรือหาทางขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นครับ 9 ครับ หากต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ต้องปิดประตูและหน้าต่างให้แน่นหนา ไม่เปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามานะครับ ไม่เปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม และข้อสุดท้ายนะครับ การบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ของสถานีตำรวจ เพื่อน หรือบุคคลที่เราไว้ใจนะครับ เอาไว้ขอความช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินครับ และนอกจากการป้องกันตนเองจากการล่วงละเมิดทางเพศทั้ง 10 ข้อนี้นะครับ เราอาจจะต้องมีทักษะในการพูด ทักษะการปฏิเสธนะครับ เพื่อเอาไว้ป้องกันสถานการณ์เสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นครับ ท้ายบทเรียนของเราวันนี้นะครับ คุณครูมีแบบทดสอบ เกี่ยวกับการแสดงทักษะการปฏิเสธจากคำพูด มีสถานการณ์ตัวอย่างให้นักเรียนประมาณ 4-5 สถานการณ์ นักเรียนลองไปดูซิว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเนี่ย นักเรียนจะแสดงคำพูดที่ปฏิเสธอย่างไรแล้วเขาไม่เสียน้ำใจ และก็ถือว่าเป็นการป้องกันตนเองด้วย โดยนักเรียนอาจจะดูตัวอย่างในหน้าที่ 45 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์และการใช้ทักษะ ปฏิเสธ เพื่อป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากนักเรียนมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถทักแชทส่วนตัวคุณครูมาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะไปตอบให้อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าสัปดาห์ที่ 13 ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในสัปดาห์ที่ 14 สวัสดีครับ